สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูต๋ามฤดูกาลนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาต้มซุปหน่อไม้กั๋นนะเจ้าเนาะ ต้มซุปใส่กระดูกหมูนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นกระดูกหมูเนาะ ตี้เฮาเตรียมไว้นะเจ้า ติดจิ๊นตวยนักๆ หน่อยนะเจ้าเนาะ แล้วอันนี้จะเป๋นผักตี้เฮาจะใส่นะเจ้า ก็จะมีผักป้อมต้นหอมเนาะเจ้าเนาะ ตรงนี้นะเจ้าจะเป๋นสามเกลอนะเจ้า มีฮากผักป้อมเนาะ อันนี้หอมเนาะ หอมขาวหรือว่ากระเทียม แล้วก็เม็ดพริกไทยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาต๋ำกั๋นก่อนเลยนะเจ้า นี่เจ้า ใส่สามอย่างนี้ลงไปเลย แล้วก็ต๋ำเลยเจ้า ส่วนหน่อไม้นะเจ้า ต๋อนนี้เฮาเอาต้มทิ้งไว้นะเจ้าเนาะ ของเฮานี่ต้มน้ำแล้วก็เอาขว้างไปน้ำนึ่ง แล้วก็มาต้มแหมใหม่แหมรอบนึ่งนะเจ้าเนาะ ต้มทิ้งไว้หั้นหื้อมันจืดๆ นะเจ้า นี่นะเจ้า นี่ก็จะเป๋นหน่อไม้ตี้เฮาต้มละไว้เนาะ วันนี้เอาตังหางๆ มันนะเจ้า นี่อ่อนเหมาะดีขนาดเลยเจ้า ต้มน้ำขว้างไปน้ำนึ่งเนาะ แล้วเฮาก็มาใส่น้ำใหม่ ต้มแล้วเดี๋ยวเฮาจะใส่กระดูกหมูหยังลงไปนะเจ้า มา ต่อไปเฮาก็จะมาผัดกระดูกหมูกั๋นนะเจ้า เอาสามเกลอของเฮาเนาะ เข้าไปผัดกับน้ำมันเลยเจ้า ผัดหื้อมันหอมๆ เนาะ หื้อมันกลิ่นหอมออกมาก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะเจ้า ใส่กระดูกหมูของเฮาลงไปเลย วันนี้เลือกเอาตังตี้มันเป๋นเล้งมาเนาะเจ้าเนาะ มา ต่อไปเฮาปรุงเครื่องกั๋นเลยเจ้า ใส่ชูรสลงไป รสดีนะเจ้าเนาะ ลงไปนักหน้อย ซอสฝาเขียวเจ้า ซีอิ๊วขาว นี่เจ้า หลังจากตี้เฮาคั่วเครื่องกับหมูจ๋นหมูมันหดแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาไปใส่ในหม้อเนาะ นะ ใส่ไปในหม้อนี่เลย นี่ เจ้า แล้วเฮาก็ต้มต่อไปจ๋นหมูมันเปื่อยเนาะ อ่ะ เฮามาผ่อกั๋นเลยเจ้ากำนี้ นี่ คนแหมสักกำนะเจ้าเนาะ ต้มซุปหน่อไม้ใส่กระดูกหมู มาเจ้า กำนี้สุกละกำนี้นะ เอาละ เหมาะขนาด ใส่ผักป้อมต้นหอมของเฮาลงไปเลย ถ้าใส่ขึ้นฉ่ายก็แหมน้อยนะเจ้า หอมขนาดเนาะ วันนี้อันมีกับผักป้อมเนาะ ในตู้เย็นนี่นะ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูต้มซุปหน่อไม้นะเจ้า ใส่กระดูกหมูนะเจ้าเนาะ สูตรของทางเพจเฮานะเจ้า เอาสามเกลอไปคั่วกับหมูตวยนะเจ้า มันจะจ้วยในเรื่องของความหอมขึ้นมาแหมนักเลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า